อีสานบ้านดงบังครับ อ่าเมื่อนี้ ก็ <coughs> เสร็จจากการ ห่อบักสีดา รุ่นแรกรอบแรก ของภายในปีนี้ อ่า สำเร็จไปรุ่นรุ่นแรกๆรุ่นต่อไปก็ จะได้ทยอยห่อไป เรื่อยๆแต่ว่าช่วงที่ อ่าล่อ ห่อบักสีดารุ่นที่ใหญ่ขึ้นมา ที่หลังนี่ก็ อ่าสิมีเวลาไปดูแลพืชอ่าต้นไม้อย่างอื่น ต้นไม้อย่างอื่นต่อไป เพราะว่าในสวนก็ อ่าปลูกไว้ หลายอย่าง อ่า แล้วก็ จะได้มาเคลียร์ พวกหญ้า เพราะว่าหญ้า งามหลายช่วงหน้าฝนนี่ ห่อผักสีดาก็ จบรอบแรกไปแล้ว รุ่นต่อไปก็ กำลังสิได้ห่อก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง น่าจะมาไล่ห่ออีกทีนึงแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ ขอเวลา จากบักสีดา จากบักสีดารุ่นสิได้ห่อนี่ รุ่นนี้ จะได้ห่อต่อไป ไปดูแลพืชอย่างอื่น ต้นไม้อย่างอื่นก่อน สักพักหนึ่งเราก็ค่อยมากลับมาห่อ บักสีดาต่อไป เพราะว่า ในสวนนี่ก็มีพืชอยู่หลายอย่าง เพราะว่าจะเป็น พุทราสามรส ก็ต้อง มา ใส่ปุ๋ยดูแลต่อไป อืม พุทราสามรสแสงทองที่ปลูกไว้ อ่า ก็หลายต้นอยู่ประมาณสี่สิบต้น ก็ต้องมาดูแลเขาต่อไป ใส่ปุ๋ยพ่นดิน ตอนนี้ขอ เวลาจาก บักสีดา สักพักหนึ่งก่อน เพราะว่าห่อรอบแรกเสร็จไปแล้ว ตอนนี้รอบต่อไปก็อยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะได้กลับมาห่ออีก ดูแล ต้นพุทราสามรส แล้วก็ต้นมะเงาะ ยอดบ่เดินเลยพักนี่เพราะว่า หญ้าท่วมแล้วพุ่น อืม แล้วปุ๋ยก็ยังบ่ทันได้ใส่ ก็ขอดูแล กลับมาดูแลต้นมะเงาะ ต้นพุทราสามรสต้นเงาะอีก ถางหญ้าถางหยังออกแล้วก็จะได้ใส่ ปุ๋ย ปุ๋ยคอก ต่อไป ยอดก็กำลังเดินยังบ่ทันได้แต่งกิ่งแต่งหยังออกเลย อืมเดี๋ยวก็ค่อยมาเฮ็ดต่อไป บางต้นก็หญ้าท่วมพุ่นน่ะหญ้างามหลายก็ต้องมาเขี่ยหญ้าแล้วก็ หาฝุ่นหาปุ๋ยมาใส่เขา ต่อไปต้นนี้ก็หญ้าท่วมเบิดแล้ว อืม มองบ่เห็นต้นเงาะเลยนี่ หน้าฝนก็จังซี่ล่ะหญ้างามหลาย พุ่นน่ะโคนต้นก็มีแต่หญ้า ท่วมต้นเงาะแล้ว อืม พอช่วงนี้หน้าฝนก็ต้อง เร่งใส่ปุ๋ย เอ่อเร่งใส่ปุ๋ยต้นไม้ แล้วก็ ดูแลเรื่องหญ้า หญ้าคุ้มหลายก็ ต้นไม้ก็บ่เจริญเติบโตจังซี่ล่ะนี่ แย่งอาหาร แย่งน้ำแย่งอาหารวันเถาะ อืมนะ พอเวลา จากสวนบักสีดา ก็ต้องมาเข้า สวนเงาะ ดูแลเงาะ เนี่ยต้นนี้ก็ได้หญ้าถ่วมหมดแล้ว ก็เพิ่ง ถางหญ้าไป แต่ว่าก็งามแท้นี่หญ้าคอมมิวนิสต์นี่บ่ตาย ตัดแล้วก็บ่ตายต้องอาศัยการ เอ่อถอน ถอนเอานี่ อ้ามเร็วแท้ๆหญ้าคอมมิวนิสต์นี่ แล้วหญ้าอย่างอื่นก็งามคือกันท่วมหมดแล้วนี่ ใส่กันถอนเอา แต่ว่าตัดก็บ่ตายแห้งแตกก่อใหญ่ เนี่ยหญ้าคอมมิวนิสต์เนี่ย พวกหญ้านี่คือกันนี่ตัดแล้วบ่ตาย อ่า แห้งงามแห้งแตก ก่องาม ต้องอาศัยการถอนน้ำข้นต้นออกเอาสิ นี่หญ้าแนวนี่ ตัดบ่ตายเลยนี่ ข้าแต่หยุ่งกับไป อ่าห่อบักสีดาอยู่ก็ บ่ได้มีเวลามาดูแลเขาก็ เห็นจังเห็นละพี่น้อง บ่นะ เกือบมองบ่เห็นต้นเงาะ อ่า หญ้าหกหลาย พุ่นน่ะ เห็นแต่ยอดไวๆมีแต่หญ้า เดี๋ยวก็ค่อยมา อ่า ถางหญ้าเราก็หาปุ๋ยหาฝุ่นมาใส่ต่อไป อืม เทิงก็หญ้าบักสีดาก็หกคือกันพุ่นน่ะ ก็ต้องอาศัย ตัดเอาเพราะว่า อินทรีย์บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าในสวนนี่ อืม ไปดูแลพุ่นน่ะ ก็ต้องอาศัย ตัดเอาเพราะว่า อินทรีย์บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าในสวนนี่ อืม ไปดูแลพืชอย่างอื่น ใต้ค้นบักสีดาก็หลายคือกันหญ้าหกคือกัน หน้าฝนมันเป็นจังซี่ละ ถ้าบ่ถอนออกก็ได้ปุ๋ยก็แย่งอาหารของต้นพืช ชะอมก็คือกัน แต่ว่าติดแล้วล่ะ ทีนี้ก็ เอ่อรอหญ้าออกแล้วก็ หาฝุ่นมาใส่หาปุ๋ยมาใส่ แล้วก็ โอ้อยู่ใกล้ๆพุ่นใกล้ๆพุ่นก็ เริ่มจะงามแล้วต้นเงาะต้นนี้หญ้าบ่รก เออ ได้ตัดแต่งตัดแต่งกิ่งเขา ก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้ว ก็ต้องหาฝุ่นหาปุ๋ยมาใส่ต่อไป อ่า ต้นใดที่หญ้าบ่รกมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะ หญ้ารกหลายก็ บ่แตกยอดแตกหยังให้ อืมมันมีใบอ่อนมาให้เห็น ค่อยๆเฮ็ดไป อืม หน้าฝน แต่ว่า หน้า แล้งก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง อืม หญ้าก็สิบ่ค่อยมีแต่ว่าก็ อาศัยการ อ่าคุ้มหน้าดินเอา เนี่ยผักขาซุมนี้ก็ พอถอนหญ้าถอนหยังออกแล้วก็จะงามเริ่มจะงามแล้ว เริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะ อืม ซุมหญ้าท่วม เดี๋ยวก็สิเคลียร์หญ้าออก อ่า หาปุ๋ยคอกมาใส่ ปุ๋ยคอกมาใส่แล้วก็สิงามละบัดนี้ อืม อย่างซุมนี้ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยเนี่ย แต่ว่าก็เคลียร์หญ้าออกก่อนหน้านี้ กำลังแตกยอดกำลังงามแล้ว อืม ก่อน ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ ไปแล้วครับ